ดีดีดี
ยาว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 
บ๊อบดาว
พับเพื่อได้พับเพื่อได้
โอ้แต่ปล่อย รัวอยู่ ตัวหายรัวอยู่นะได้สักกลางแดงรัวสักกลางแดงในวงกรอบ รัวอยู่ได้หัวแดงนี่ได้หัวแดงนี่ได้บับขาวได้บับขาวตายไปเลยในวงเนี้ย
ไอ้ม่วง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 
ได้สักกลางดำ
ตายตายตายเลย
ตามอยู่นะสักกลางดำกูตายกูตาย ไปวันไปวันไปวันกูตายนะสวย ตัวเดียว
ไม่รู้จัก
สวย
ไม่ต้องพูดอยากจะหักมึงไม่ต้องพูดกิตติศัพท์มึงไม่ต้องพูดปากมึงหนักก็ไม่ต้องพูดเมาแล้วหลับมึงไม่ต้องพูดคนละระดับมึงไม่ต้องพูดหุบปากไอสัตว์มึงไม่ต้องพูดดิฟเฟียวแบบไม่ต้องครูดไม่โชว์ไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนจะเก่งเดียวได้ลำพังแต่มึงเกาะใครดังอย่าให้ต้องพูดตบที่หัวหลังไม่ต้องลูบไม่เอาเทียนมึงไม่ต้องทูบเกี่ยวที่ปีนที่มึงเข้าใจเดี๋ยวพวกกูลงไปมึงไม่ต้องรูดใช้ชีวิตไม่ต้องมีเคล็ด ในเพลงกูไม่ต้องมีเย็ด โตมากับรักแล้วก็เบ็ดมองกูเป็นเด็กสลัมแล้วเลยย้ำแล้วก็เช็คไม่อยากจะย้ำบอกแล้วว่าชื่ออยู่บนชั้นรามคนละแรงอย่ามารั้นกูไม่มีแก๊งรางวัลปีนี้ไม่ต้องซ้ำบอกแล้วฉันกองไว้ตรงนั้นเกิดมาอย่างเรียวอยู่กันอย่างเรียวแล้วเดี๋ยวสักพักกูก็ตายไปอย่างเรียวเติมมาอย่างได้โตมาอย่างเดียวใจกูอย่างไพรจิตข้างในกูอย่างเพียวคนเราก็แปลกพอเห็นคมๆแล้วก็ลูบยังไม่รู้จริงมึงก็พูดบี้ไปก็แหลกสมแล้วก็สูบนึกอยากจะพูดเฮียอะไรมึงก็พูด โง่ไอสัตว์มึงไม่ต้องพูดไม่รู้จักมึงไม่ต้องพูดอยากจะหักมึงไม่ต้องพูดกิตติศัพท์มึงไม่ต้องพูดปากมึงหนักก็ไม่ต้องพูดเมาแล้วหลับมึงไม่ต้องพูดคนละระดับมึงไม่ต้องพูดหุบปากไอสัตว์มึงไม่ต้องพูดรับให้ดังเอาเสียงให้แหบเหลือจากเพลงก็เอาไว้แจกไม่ฟุ่มเฟือยเก็บเอาไว้แดกตอนตายใต้ลิ้นเอาเหรียญไว้แอบประวัติศาสตร์กูเขียนไว้แสบกฎบางอันก็มีไว้แหกผมบนหัวแค่เอาไว้แสกทำเพลงปาหีหาหีไว้แหวกบุญมีแต่กำเสือกมาบังเปลี่ยนกี่ชุดก็ไม่มีรางวัลเอื้อนเป็นตุ๊ดทำเดือดพลังมีบอดี้กันแล้วทำเป็นเดือดกันจังปืนในมือถือไว้ให้แน่นกล้าจะยิงก็เอาให้แม่นดาบเดียวช่วยสะพายให้แล่งต่อให้ตาย respect กูก็ไม่มีให้แม่งเกิดมากันอย่างเรียวอยู่กันอย่างเรียวแล้วเดี๋ยวก็ตายไปอย่างเรียวเกิดมากันอย่างเรียวอยู่กันอย่างเรียวแล้วเดี๋ยวก็ตายไปอย่างเรียว